ก็ขอถวายความเคารพ พระเดชพระคุณ พระเถรานุเถระ ขอถวายความเคารพดวงจิตดวงวิญญาณของท่านพระครูสุธรรมพัชรคุณ อดีต เจ้าวัดเจ้าอาวาสวัด บ้านโคกไทร อดีตเจ้าคณะตำบลบ้านจานด้วยความเคารพอย่างสูงยิ่ง
สวัสดีครับผม
ก็เจริญพรญาติโยมนะ
ทักทายพี่น้องชาวเครื่องเสียงด้วยแล้วกันครับ
เสียงที่ขาดหายไป ช่วงนี้ก็ เวลา 17:47
ผมพาทุกท่านมาอยู่ที่วัด
ก็จะได้เวลาช่วงที่ญาติโยม
บ้านโคกใส ตำบลบ้านจานอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์ครับผม
ได้ไปทำภารกิจทางบ้าน ให้เสร็จสับเรียบร้อย นะก็มาที่วัด มาร่วมบำเพ็ญบุญนะส่งบุญให้กับ นะเรียกกับท่านพระครู ถ้าเราทำงานการทางบ้านไม่เสร็จก็เดี๋ยวจะเกิด ปริโภทนะห่วงหน้าห่วงหลังอีกจิตใจไม่มาอยู่ที่บุญ สถานลานบุญแห่งนี้ ทำให้จิตใจของเรานั้นขุ่นมัว ห่วงสิ่งของที่อยู่ทางบ้านยังไม่แล้วเสร็จฉะนั้นก็ทำให้แล้วเสร็จ
ชุดนี้เป็นของ RPG ครับ เสียงกลาง Armature 4 ใบครับ
นะถ้าบางทีบางครั้ง
โอ้ channel ละ2ใบเลยนะนี่
โยมอยากจะมาร่วมบุญแล้วก็ได้มาทานข้าวและข้าวต้มอะไรก็ดีที่ทางแม่ครัว
อันนี้ตู้ละ2ดอกนะครับผม
ได้จัดเตรียมไว้ให้นะสำหรับผู้ที่ยังไม่ทานข้าว
ตู้ละ2 ดอกนะครับ
นะถ้าโยมอยากจะร่วมทำบุญนะตามที่พระ สงฆ์ท่านได้ประกาศบอกบุญไปแล้วนะก็มีคณะกรรมการที่รอรับศรัทธา ญาติโยมทุกสารทิศนะที่มาร่วมทำบุญบำเพ็ญกุศลครั้งนี้โยม ก็เจริญพรไปแจ้งชื่อนามสกุลไว้ได้นะโยม เดี๋ยวจะได้ให้ทางคณะกรรมการทางโน้นได้ประกาศ
เป็นงานพระราชทานเพลิงศพ อดีตเจ้าอาวาสวัดนะครับ
รายชื่อรายนามที่ญาติโยมได้มาจองเป็นเจ้าภาพ
พามาดู ขุมพลังที่เขาใช้แล้วกันตรงนี้นะครับ
เจ้าภาพเมรุลอยนะโยม เมรุลอยที่ว่าเก้ายอด นี่เราก็จองเป็นเจ้าภาพได้ เมื่อเช้าญาติโยมนะคณะกรรมการก็ได้ประกาศชื่อไปแล้วโยม ก็อาจจะยังไม่พอนะก็ร่วมด้วยช่วยกัน
ตรงนี้ก็จะมีไมค์ Sennheiser ครับผม
คนละเล็กคนละน้อยตามกำลังทรัพย์ตามกำลังศรัทธาพอที่เราจะมีได้
cross ก็ DPA 260 RT ของ Marani ครับผมแล้วก็จะมี Tarp 9,200 Pro 2 แท่นนะครับ
ตอนนี้โยมมาตั้งแต่
เบส1แท่น
เรียกว่ามาบางท่านก็มาตั้งแต่เช้ายังไม่ได้กลับโยมนะนี่ก็
กลาง 1 แท่นนะครับ mix ก็จะเป็นยามาฮ่าตัวนี้ครับ
อนุโมทนาสาธุด้วยที่
มอนิเตอร์ รู้สึกว่า 1 2 3
เรียกว่ามีการขวนขวายเรื่องบุญ
มอนิเตอร์น่าจะประมาณ 4 นะครับ 4
เพราะว่าชีวิตเรายิ่งก้าวไปข้างหน้าก้าวไปสู่ความตายโยมทุกอย่างก้าว ความตายนั้น
เดี๋ยวพาไปดูเครื่องเสียงอีก
ติดตัวเรามาตั้งแต่เราปฏิสนธินะโยมตั้งแต่อยู่ในครรภ์พอเรามาเกิดความตายมันก็
จุดหนึ่งครับอยู่ฝั่งนี้
ติดตามมาด้วยนะโยมนะเกิดมาแล้วก็เราก้าวไปก้าวแรกก็ก้าวไปสู่ความตายทุกอย่างก้าว
ฝุ่นเยอะมาก
อายุเราก็ยิ่งสั้นลงน้อยลงไปทุกขณะ
แม่ชีแทบกวาด
ฉะนั้นในเมื่อเรายังมีโอกาสนะที่เราจะได้ทำบุญก็เชิญเจริญพรนะโยม อย่าประมาทในชีวิตในวัยเพราะว่าชีวิตของคนเรานั้นมันน้อยนะ ถึงจะถึง 100ปีนะโยมนะก็มีน้อย
เป็นงานพิธีการครับ สวัสดีครับ
ขนาดเรา 60 70 50โยมยังบดเจ็บออดๆแอดๆเดี๋ยว
สวัสดีครับ โอ้ WR หมดเลยครับผม
ครับ
ก็หัวเข่าบ้าง
มาระบบครับ
ทุกวันส่วนมากจะมีแต่
แสดงว่า WR ทั้งระบบเลยนี่
ใช่ครับ
โรคเจ็บหัวเข่าเลยเยอะโย้มนะ
ระบบโอ แจ๋วเลย
จริงๆแล้วมันเป็นเรื่องธรรมดาธรรมชาตินะโยมมันเจ็บก็
หมื่นคิวนี่ครับอะไร
กลางครับ
เป็นเรื่องธรรมดา
เสียงกลาง
เพราะเราใช้มานาน
14,000
เบสครับ
แล้วมันก็ย่อมจะ
เบสสองแท่นบ่
ข้างละสาม
เสื่อมโทรม
ข้างละสามนะ
ตามเวลา
มิกก็จะเป็น X32 แหละ X32 คอม
นี่ถ้าจะพูดตามในแง่ธรรมนะโยมนะ
ตัวนี้
ครับ
ทำตามหลักคำสอนจริงๆแล้วเราก็
Compact นะครับ X32 Compact
รับให้ได้นะอย่าไปคิดว่า
เป็นงานพิธีการ
พิธีการครับสอง
ให้มันหาย
กี่วัน
อ่า
พอมันไม่หายดังใจมัน
7 วันครับ
7 วัน
ก็ทุกข์อีกนะโยมฉะนั้น
การเสร็จงานนะครับ
เสร็จงาน
ครับ
หายก็ดี
มอนิเตอร์ตัวไหนเนี่ย
มอนิเตอร์นี่ครับ
ไม่หายก็ดีต้องพิจารณาอย่างนี้โยมอย่าไปว่าให้มันหายอย่างเดียวมันเป็นไปไม่
ของธาดาเหรอ ไหน เจ้าของแบรนด์มาไหม
มาครับแต่อยู่บ้านเมียครับ
ได้
อยู่บ้านเมียอยู่นะ
ฉะนั้นเราต้องยอมรับความเป็นจริงถ้าเรามา
อยู่ในบ้านเนี่ยครับ
โอ้
งานแบบนี้โยมนะ
แต่ทำไมไม่ใช้ของ WR ด้วย
เราต้องไปพิจารณา
หรือว่ายังไม่มี
ยังครับ
ร่างอันไร้วิญญาณนะที่ท่าน
ตัวนี้เป็นมอนิเตอร์ใช่ไหม
ครับมอนิเตอร์
พระครูนอนหลับแน่นิ่งอยู่
มอนิเตอร์กี่จุดเนี่ย
มอนิเตอร์มี
พิจารณาดูว่าท่านแต่ก่อนก็เดิน
ตรงนี้สองครับ
ตรงนี้สองนะ
เหินเหมือนพวกเรานี่แหละ
แล้วก็ข้างหลังนู้นสองแล้วก็ฝั่งนู้นอีกสอง
สอง
แต่พอท่าน
สอง ฝั่งนู้นเป็นของ
หมดลมลงไปนะโยมพาท่านไป
อันนู้น
RPG
ไหนก็ไปไม่เห็น
อันนั้นนะครับ
ฝั่งนู้น
บ่นว่าปวดว่าร้อนว่าหนาว
ครับอันนู้นอเมเจอร์ครับ
ลิงก์กันไหม
ลิงก์กันครับ
เพราะว่าไม่มีอะไรโยมว่าไม่มี
แล้วคุมตรงไหนคุมตรงนี้เหรอ
นี่ครับ
วิญญาณ
เสียงเดียวคือมันยังดึงดีเลย์ไม่ตรงกัน
วิญญาณในทางพุทธศาสนาไม่ใช่วิญญาณที่
ครับนั่นแหละ
มาที่ตู้
เรา ล่องลอยไปนู่นไปนี่ไม่ใช่นะโยม
อันนี้ของเสียบอยหมดเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
คำว่าวิญญาณทางหลักคำสอน
ของหมดเลยครับ
เป็นตัวใหม่ใช่ไหม
ก็คือความรู้สึก
ตัวใหม่ครับ
ดอกลำโพง
WR ครับ
เช่นจับ
ดอก WR
น้ำก็รู้สึกว่าเย็นนี่ตัว
กี่วัตต์เนี่ย
อันนี้ 1,600 บาทครับ
นี้เป็นวิญญาณ
1,600 วัตต์นะ
ครับ
จับไฟทานไฟ
อันนี้ยังไม่ใช่ตัวงานตัวท็อปเขาใช่ไหม
ร้อนก็รู้สึกว่าร้อน
ยังครับ อันนี้
ไม่
เสียงกลาง
เป็นรองท็อป
บางทีโยมคิดว่าวิญญาณโอ้
อันนี้เป็นรองท็อปเนาะ
ครับ
เป็นนุ่นล่องลอยไปโผล่ตรงโน้นโผล่
ใบละเท่าไหร่นี่รองท็อปเขาขาย
ใบละ 4,100 บาทครับ
ตรงนี้ นั้นความ
4,100 บาท
ครับ
รู้สึกนึกคิดเป็นวิญญาณของ
ดอกลำโพงเขาขายเท่าไหร่
ต่อละ4,000 ครับ
มนุษย์เราทุกคนนะโยม
ดอกละ 4,000 ก็เป็น
นั้นเราเข้าใจในจุดนี้
ถ้าอยากได้ตัวนี้ก็คือ
ครับ
ในสิ่งนี้เรานี้เราเคย
8,100 นะ ตู้เบสพร้อมดังครับ
บางทีอาจจะเคยเข้าใจผิด
8,100 ตัวนี้ยังไม่ใช่งานตัวท็อป
นะก็ให้มาคิดใหม่
ถ้าตัวท็อปน่าจะประมาณ 4,500 บาท
4,500 บาท
ฉะนั้น
ก็บวกดอกไปก็ 8,500 บาทเนาะ
เมื่อเรามีโอกาสได้ทำบุญแบบนี้โยม
เพิ่มไปประมาณ 400 บาท
ใช่ครับ
นะพาลูกพาหลาน
ถูกไหม เสียงกลาง
มาร่วมทำบุญเรียกว่า
สตาร์ก็ WR ครับ
ดอก WR เหมือนกัน
ปลูกฝังสิ่งดี
ใช่ครับ
แหลม
ๆให้เขารู้จักเสีย
WR
network
สละแบ่งปันสิ่งของของตน
WR WR ทั้งระบบครับ
คือแบบเราไม่ต้องอธิบายยากเลยใช่ไหม
เรียกว่าตัดความโลภโกรธหลงให้ได้นะโยม
ทั้งหมดเลยครับ
WR ทั้งหมดเลยครับผมนะ
ตัดความโลภโกรธหลงให้ได้ ความโลภมันเกาะกินใจของเรามาไม่รู้กี่ภพกี่ชาติความโกรธก็เช่นกัน
เนี่ย มันจะเป็นงานใช้ไม้
เกาะกินใจพวกเรามาทุกภพทุกชาติ
ซะส่วนมากครับผมนะครับ เป็นงานพิธีการนะครับ
แต่ว่าบางทีบางครั้งเราก็อาจจะ คิดไม่ถึงว่าเราเคยกำจัดกี่ครั้งแล้วเรื่องความโลภโกรธหลงนี่ บางคนก็ไม่เคยกำจัดอะไรเลยปล่อยไปตาม อารมณ์ตามความคิดแล้วแต่จะพาไปโยม งั้นวันนี้โยมที่มานี่ ที่มาเป็นเจ้าภาพ เมรุลอยก็ดีเป็นเจ้าภาพสวดพระอภิธรรมก็ดีเป็นเจ้าภาพเจริญ สวดพระพุทธมนต์ก็ดีนะ เป็นเจ้าภาพ สวดทักษิณาก็ดีโยม
มันฮัมกับตัวไหนผม
นี่เรามากำจัดความโลภมาฆ่าความโลภได้ส่วนหนึ่ง
มันเสียงมันฮัมเพราะอะไรเนี่ย
เรียกว่าคือการให้
มันจะเป็นแรงไม่ลงกาวครับ
คนไหนที่ให้เป็นนิจโยมย่อมเป็นที่รักของมนุษย์และเทวดานะโยม
ไม่ได้ลงกาวใช่ไหม เนี่ยถ้าดึง delay ได้ตรงกันนะผมเสียง
ทำไมเทวดามนุษย์จึงชอบคนให้โยม
ไมค์มันจะ
เพราะว่าการให้นั้นโยมนะเป็นที่รัก
ดีเลยนะ โอ้ไฟ 240 กว่าเหรอ
ไม่ว่าจะเป็น
เข็มเสียหรือเปล่าเนี่ย
มนุษย์หรือเทวดา
ดิจิตอลเสียหรือเปล่าทำไมมันเกินเยอะ
เสียครับ
ย่อมจะเป็น ที่รักของท่านเหล่านั้นโยม
ไฟจริงก็ 220 นั่นแหละครับนะ
มีใครบ้างให้แล้วไม่มีคนรักไม่มี
ตัวนั้นมันเสียครับ
เอาเสียเหมือนกันบ่
โยมนะยิ่งให้ก็ยิ่งมีคนรัก
ครับไม่ไอตัวบนนะครับเสีย
ตัวบนมันเสียใช่ไหม
ยิ่งให้
มันร้อน
ตัวล่างปกติครับ
เหมือนพระมหาเถระที่ท่านอยู่ทางต่างประเทศท่านเคยบอก
ตัวล่างปกติเนาะ ขายแท่นเท่าไหร่นี่
กับตัวอาตมาประจำว่าการให้ไม่ใช่ว่ายิ่งให้ยิ่งจนนะ
เดี๋ยวนะ อ่ะตัวนี้
ตัวนี้
ยิ่งให้ยิ่งรวยนะโยมนะยิ่งให้ยิ่งมานี่คือการ
33,500 บาท
33,500 บาทครับ
ให้ด้วยความเต็มใจ
ตัวนี้
ตัวนี้
ด้วยความบริสุทธิ์ใจ
34,500 บาท
นี่ก็คือการให้
34,500
ครับ
ถูกต้องนะโยม
มันจะมี2รุ่นก็คือ WR 14,000 กับ WR
ฉะนั้นญาติโยมทั้งหลายที่ไม่เคยให้ก็ลองมาให้ดูวันนี้โยม
10,000Q 10,000Q คือ 4 Channel
ครับ
นะลองสลัดดูซิสัก10 บาท 20 บาท
14,000 ก็คือ2 Channel
ว่าเป็นอย่างไรเพราะ
พลอต
ราคา
ว่า
ก็มีครับพลอต
cross
คนที่ให้นะโยม
โอ้มีของตัวเองหมดทุกอย่างจริง cross ราคาเท่าไหร่
ย่อมมีความสุขสุขไหนเลยเท่ากับสุขในการทำบุญให้ทาน
18,000
18,000
มีความสุขอยู่ผู้เดียวคนไหนไม่เคยให้ย่อมไม่รู้ว่า
เสียบอยไม่ธรรมดาครับผม สนใจก็นี่ครับ
ความสุขของการให้ทานทำบุญนี่
ตามนี้ เห็นไหมพี่น้องเนี่ยตามนี้เด้อ
มีความสุขอย่างไรย่อมไม่รู้แต่สำหรับผู้ที่ให้เป็นนิจ
ใครสนใจนะครับ ไม่ว่าจะเป็น cross power ตู้ลำโพง
ให้แล้วให้อีกโอ้ยให้ไม่รู้จัก
เสียงกลาง ดอกลำโพง
ครับ
เบื่อนะโยมมีคน
มีครบ
network
ก็จะรู้ว่า
มีหมดทุกอย่างครับ
network ก็มี
ความสุขในการให้ในการทำบุญ
จบที่ WR ได้ครับผมนะครับใครสนใจนะครับ
มันมีความสุขอย่างไรเขาก็ย่อมรู้เฉพาะตัวของเขาเอง
อีกหนึ่ง แบรนด์ตู้ลำโพงของ อีสานใต้นะครับผมนะครับเสียบอย WR วงเจริญมิวสิกครับขอบคุณมากครับอาจารย์
ฉะนั้นญาติโยมนะทั้งหลายที่ยังคิดแล้ว
ครับสวัสดีครับ
ครับนะครับ
คิดอีก
มันก็จะไม่มีอะไรมากหรอกครับมันจะเป็นงานพิธีการ
เกิดความลังเลสงสัย เกิดความลังเลสงสัยเรียกว่าวิจิกิจฉา
ก็คือใช้ไม้อย่างเดียวครับนะ
ว่าทำบุญได้บุญไหมทำบุญ ทำบาปจะได้บาปไหมนี่ก็คือ มีความลังเลสงสัยอยู่ว่าบุญมีจริงหรือบุญไม่มีอย่างนี้โยม นี่เรียกว่าวิจิกิจฉาคือความลังเลสงสัย